ตามหารักที่เธอลืมนะ ตอนนี้ก็เปิดกล้องถ่ายทำกันเป็นที่เรียบร้อยคุณผู้ชมบรรยากาศก็สนุกสนานเป็นอย่างมากนะครับ
อืม
โดยเฉพาะเมื่อวานนี้นะครับ 7 ตุลาคมนะครับ ทั้งสองคนนะครับ อย่างแจมแล้วก็เบสนะ มีการเจอกับนี่เลย ป้าดาวดวงดาวจารุจินดานะครับ ก็เลยขอ Happy Birthday นะครับ ย้อนหลังกันสักหน่อย ซึ่งหากไปส่องนะครับใน TikTok ของน้องเบสนะจะเห็นว่ามีการเปลี่ยนแผนเป็นตอนเย็นนะ เพราะก่อนหน้านี้เห็นว่าพระเอกของเราก็ดันหลับซะงั้น
อืม
แต่พอมาถึงตอนเย็นก็ได้เซอร์ไพรส์ป้าดาวสำเร็จคุณผู้ชมเรามีคลิปไปดูด้วย
อืม แหม
นี่ น่ารักมาก มีการบอกว่าเตรียมเค้กมาให้ นี่2ก้อนนะ
ผมยังไม่ทันได้ทำอะไรเลยผมเปื้อนแล้วอะ
นี่เลยคู่พระนางก็ทั้งหล่อทั้งสวยนะคุณผู้ชม
แล้วไปก็ต้องถ่ายต่อ
เรียกว่าน่ารักมากนะ ก็มีการว่ายกเค้กนะครับ แล้วก็อวยพรวันเกิดนะครับร้องเพลงวันเกิดด้วย ซึ่งน้องเบสก็มีของขวัญมาให้ป้าดาวด้วยคุณผู้ชม
อืม
ซึ่งทางน้องเบสนะครับ มีการลงคลิปผ่านโซเชียลนะครับ พร้อมแคปชั่นว่า Happy Birthday ค่ะ ป้าบุญธรรมของหนู เรา hap กันมา 4 ปีแล้วนะคะ ปีนี้ได้เล่นละครกับป้าดาวอีกแล้ว ขอให้ป้าดาวมีความสุขนะคะ ร่างกายแข็งแรง ขอบคุณที่เอ็นดูหนู หนูรักป้าดาวนะคะนี่เลยเป็นโมเมนต์ที่น่ารักมากนะ เพราะถ้าเราย้อนกลับไปน้องเบสก็เล่นกับป้าดาวตั้งแต่ตำย่าบอก
จ้ะ
ตอนนั้นก็แบบว่าโอ้โห
ใช่ใช่
เป็นการแบบว่ามอบของขวัญให้กันมีแบบว่าอวยพรวันเกิด
นั่นเป็นเรื่องแรกที่เล่นด้วยกันใช่ไหมแล้วก็หลังจากนั้นก็ยังสนิทกันใช่ยังสนิทกันเหมือนเดิม
ใช่แล้วก็ เล่นอีกใช่ นี่มาพบกันอีกเรื่องหนึ่งเรียกว่าเป็นแบบว่าเขาเรียกอะไรอะคู่รักคู่ป้าหลานน่ารักนะ
ใช
ฝั่งของน้องแจมนะครับ
่
ก็มีการลงภาพ Happy Birthday ป้าดาวนะครับใน IG Story เช่นกันนะครับ แน่นอนเจ้าของวันเกิดนะครับ ก็มีการแบบว่าแชร์โมเมนต์น่ารักนะครับ ลงใน TikTok ส่วนตัวนะครับ แล้วก็มีการเขียนข้อความไว้ว่ากำลังหม่ำข้าวอยู่ไฟดับขอบใจหลานสาวหลานชายและทีมงานตามหารักที่เธอลืมมากๆค่ะ เป็นโมเมนต์ที่น่ารักไม่ไหวเลยคุณผู้ชมเราเห็นกันแล้วก็โอ้โห
อืม
เป็นโมเมนต์ที่แบบว่าน่ารัก แล้วก็ที่สำคัญเราก็ขออว่ยพรนะครับ
ใช
ให้ป้าดาวมีความสุขมากๆนะครับ แล้วก็อายุมั่นขวัญยืนเป็นร่มโพล่มไทรให้กับลูกหลานไปนานๆเลยนะครับ
ใช่โอ้ยน่ารักนะ
ก็ผูกพันกันน่ารักมากป้าดาวกับน้องเบส
ใช่
แล้วก็มีอีกหนึ่งหนุ่มวันปีนี้ก็คือหนุ่มแจมนี่เลย
คือ
ตอนแรกก็คืออาจจะแบบว่าเซอร์ไพรส์อาจจะเป็นตอนเช้าไงซึ่งพระเอกหนุ่มอาจจะแบบมีการแบบว่า
หลับ อืม ของงีบแป๊บหนึ่งเก็บพลังงานนิดนึงเออ
งีบนิดนึงแล้วก็มา ใช่ แต่เมื่อกี้อ่ะขนาดนอนอ่ะยังหล่อคุณผู้ชม
ยังหล่อเออเห็นไหมมองเหมือนหนูเลย
ใช่ไหมแล้วก็คู่นี้นะ อย่างที่บอกไปเขาเล่นกันเคมีมากนะและที่สำคัญตอนนี้ก็ถ่ายทำกันแบบว่าเยอะแล้ว
อืม
เห็นว่าเดือนหน้า
จะได้ดูแล้วเหรอ
ใช่จะได้ดูแล้วคุณผู้ชมรอติดตามกันได้นะครับ
ว้าว
กับตามหารักที่เธอลืมแค่ชื่อเรื่องนะแค่ชื่อเรื่อง
เชื่อง
ก็น่าดูเป็นการแบบว่าตามหาอีกแล้ว
อืม
น้องเบสบอกว่าไม่อยากเล่นละครที่บอกว่าตามหาพ่อตามหาแม่หรือไม่ก็อาจจะยากจนนิดนึงแต่เรื่องนี้นะเล่นอีกแล้วคุณผู้ชมแต่อย่างที่บอกไปว่า
ตามหาพ่อตามหาแม่ อืม เดี๋ยวดูว่าจะตามหาอะไรตามหารัก
ตามหารักที่เธอลืม
นี่ไงเออ
ส่วนรักคนนั้นจะเป็นใคร
เออ
รอติดตามกันได้เพราะนักแสดงก็คือมากมายนะครับติดตามกันได้ทางช่องวัน 31 เร็วๆนี้ครับ